แฟนคลับจ๊ะอาร์สยามซึ้งใจไปตามๆกันนะฮะหลังจากที่เธอจัดของขวัญแบรนด์หรูให้กับไดไดอาน่าจงจินตนาการนะครับตอบแทนความดีที่ไดมีต่อเธอตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่รู้จักกันมานะครับก่อนอื่นก็เล่าย้อนไปนิดหนึ่งนะฮะในช่วงที่จ๊ะตอนนั้นใช้ นามว่าจ๊ะคันหูนะครับเพราะว่าเธอดังจากเพลงนี้นะฮะคันหูนะลุคของเธอก็จะแรงๆนิดหนึ่งตอนนั้นก็ยังเป็นนักร้องอยู่ตามต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็ เรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัว เรื่องของหน้าตาก็ยังเป็นเด็กบ้านๆอยู่ในตอนนั้นนะฮะแล้วก็มีวันหนึ่งนะฮะในวันที่เธอต้องไปออกรายการทีวีนะครับแล้วก็ไดไดอาน่าจงจินตนาการนี่แหละก็เป็นคนที่คอยดูแล take care เธอเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นการ จัดหาชุดสวยๆซึ่งเธอซื้อไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้เนี่ยก็เอามาให้ให้จ๊ะอาร์สยามจ๊ะอาร์สยามดึงกับร้องไห้เลยทีเดียวน้ำตาไหลพรากๆนะณตอนนั้นนะ นอกจากนั้นก็ยังพาไปทำสวยนะมีไปกดสิวกดอะไรด้วยนะจาก ซึ่งจ๊ะก็บอกว่าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะฮะลุคของเธอตอนนั้นก็เริ่มเนาะ เริ่ม ยังไม่สวยเท่าไหร่นะฮะ ไดไดอาน่าเนี่ยก็พยายาม ผลักดันเธอเต็มที่เลยนะดูแลเธอไม่เฟกเลยนะฮะ แล้วก็ยังมีภาพถ้าใครอยากดูคลิปเก่าๆนะฮะก็ไป ดูคลิปนะลอง search ใน YouTube นะชื่อว่าสุขาอยู่หนใดนะลองไป search ดูนะเป็นคลิปที่ ดูแลซึ้งใจมากนะครับ นะลองติดตามดูนะฮะ ซึ่งตอนเนี้ยนะตอนนั้นอ่ะตอนนั้นดีกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มีการนั่งท้ายรถกระบะนะฮะโอ้โหแต่งชุดสวยแล้วนะนั่งท้ายรถกระบะเพื่อไปร้องเพลงที่แถวย่าน อาร์ ซี เอ นะซึ่งก็ถือว่าไดไดอาน่าเนี่ยก็เป็นคนที่พยายามผลักดัน จ๊ะอาร์สยามมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเพราะนั้นจะแสดงให้เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยมีมิตรภาพที่ดีต่อกันนะจ๊ะอาร์สยามเองก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ปลื้มใจในความดีที่ไดไดอาน่าเนี่ยมีให้กับเธอนะครับ ซึ่งล่าสุดเธอก็ได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับไดนะครับเป็นลิปสติกจากแบรนด์ดังพร้อมบอกไว้ว่ากล้าพูดแบบเต็มปากว่า อ่า Lady ดี เอ็น เอ ก็คือไดไดอาน่านั่นเองเป็นคนในวงการคนแรกเลยที่เห็นคุณค่าของจ๊ะ ย้ำนะครับเธอบอกว่าไดไดอาน่าเนี่ยเป็นคนแรกในวงการบันเทิงที่เห็นคุณค่าของเธอนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเธอมาโดยตลอด นะฮะเก้าปีที่ทั้งสองคนรู้จักกันนะครับก็ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอจ้าบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกในรอบเก้าปีที่ได้ตอบแทนคุณไดไดอาน่านะ ด้วยการเลี้ยงหมูกระทะหน้าบ้านแล้วก็มอบลิปสติกแบรนด์ดังให้กับด้วยแล้วก็เธอก็ติดแฮชแท็กรักนะคะนะครับ ในขณะที่ไดไดอาน่านะครับ ก็มาโพสต์ นะก็เรียกว่าโพสต์คลิปการรับมอบของขวัญปีใหม่จากสาวจ๊ะพร้อมก็บอกว่าสนุกสนานบ้านน้องนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญขอบคุณที่ไม่เคยลืมกันยินดีที่ได้รักกันนะจ๊ะ อ่าไม่ใช่นะจ๊ะนะยินดีที่ได้รักกันนะจ๊ะนะครับก็คือชื่อของจ๊ะนั่นเองนะครับซึ่งงานนี้ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับของทั้งไดไดอาน่าแล้วก็สาวจ๊ะอาร์สยามเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถึงทั้งคู่บอกว่าโอ้โหชอบคู่นี้มากน่ารักชอบสองคนนี้นะอีกคนก็ยินดีสนับสนุนอีกคนก็ไม่ลืมคนที่เป็นคนเปิดทางให้ชอบคู่คู่นี้อ่ะน่ารักทั้งสองคนเลยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์ของแฟนคลับ จากทั้งสองคนนะครับ อ่านี่ก็คือข่าวดีๆนะฮะในวงการบันเทิงนะความสัมพันธ์ที่ดีความจริงใจต่อกันระหว่าง ไดไดอาน่าแล้วก็จ๊ะอาร์สยามนะครับ ข่าวด่วนข่าวดังก็อยากให้มีโมเมนต์นี้ระหว่างคนไทยด้วยกันระหว่างแฟนคลับของของใครก็แล้วแต่นะฮะก็อยากให้มีโมเมนต์แบบนี้นะครับโอเคนะฮะวันนี้มีข่าวมาเล่าสู่กันฟังแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องข่าวด่วนข่าวดังด้วยครับสวัสดีครับ